สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงมีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นี่เองนะครับ เดือนนี้ครับแหม ดาวตัวจุดระเบิดมาถึงลัคนาคนพฤษภเต็มๆเลยนะครับ ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะครับแหมราหูรออยู่แล้วนะครับ อังคารเข้าไปเจอกันเนี่ย มันโอ้ดาวคู่นี้นี่มันมาเหมือนลมนะครับมันเป็นคู่ธาตุลมลมด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ อังคารตำแหน่งนี้มันเป็นราชาโชคนะครับกอบกับพฤหัสนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่จะถีบตัวย้ายเข้าไปพบการงานของคนพฤษภนะครับ ไอ้ดาวเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองต่างๆ ก็ถือว่าเดินดีทีเดียวเลยนะครับ จะส่งผลอย่างไรให้กับคนพฤษภนะครับพ้นเคราะห์พ้นโศกกันเสียทีหรือยังนะครับผมพ้นความวุ่นวายหรือยังก็เดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นครับใครที่ไม่เคยผูกดวงนะครับ search Google สักนิดหนึ่งนะครับผูกดวงนะครับใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับคือเวลาเกิดนะครับเราจะได้ว่าเราเป็นคนลัคนาสถิตราศีพฤษภหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นแล้วนะครับในนั้นนะครับคนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บขึ้นมาทำให้เดี๋ยวนี้ผูกดวงกันง่ายได้จริงๆเลยครับนะฮะ เขาก็มักจะใส่ตารางทักษะให้ด้วยนะครับทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะทิศทางมันจะเป็นอย่างที่จารย์บอกหรือเปล่านะครับมันจะดีจริงไหมนะครับหรือว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะครับซึ่งบอกแบบนี้นะครับเราก็เข้าไปดูได้เลยครับว่าปีนี้ราหูเราจรเป็นกาลีหรือเปล่านะครับพฤหัสเราจรกาลีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสอดแทรกให้ฟังแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใบ้แบบนี้แล้วกันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนพฤษภเนี่ยทิศทางขยับไปในทางที่ดีขึ้นพ้นเคราะห์แล้วนะครับ เอาละครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับขอเริ่มกันที่การงานของคนพฤษภก่อนเลยนะครับคนพฤษภครับการงานเนี่ยครับสำคัญมากๆเลยนะครับหลายๆคนเปลี่ยนงานแล้วนะครับตกงานแล้วหลายๆคนปิ่ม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 นะครับปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะมีเหตุสะเทือนใจนะครับเช่นตกงานถูกเชิญออกนะครับหรือบางคนเปลี่ยนงานมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็ดีครับในเดือนมีนาคมนี้นี่เองครับที่พฤหัสจะถีบตัวออกจากภพสุภะเข้าไปภพกรรมะของท่านนะครับ คนที่มีหลายๆคนทีเดียวครับที่ว่าเลือกที่จะเปลี่ยนงานเองนะครับเป็นแบบนั้นเช่นได้ที่อื่นที่ดีกว่านะครับก็เลยทำให้ เลือกไปสมัครที่อื่นแล้วเขาก็จะรับท่านทำให้ท่านได้เริ่มงานใหม่ในช่วงเมษายนอะไรก็ว่าไปนะครับหนึ่งคนที่ทำงานประจำอยู่บอกแบบนี้นะครับ ในเดือนนี้อาจจะมีเหตุเข้ามาให้ท่าน ให้ท่านตกใจซะหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะครับเช่นจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ดีครับแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคนพฤษภเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเช่นเขาอาจจะมาแจ้งว่าเอ๊ะคุณต้องย้ายแผนกนะเอ๊ะคุณจะต้องไปทำรับผิดชอบตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะครับขอให้ท่านยิ้มรับเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะไหวเหรอหรือมันจะดีไหมอะไรเงี้ยท่านยิ้มรับไปเลยนะครับทิศทางมันจะค่อนข้างดีทีเดียวทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับมีนาคมเป็นเหตุเพื่อให้เกิดผลตั้งแต่เมษายนไปการงานของท่านขยับเติบโตขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับอันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับส่วนคนที่ตกงานอยู่นะครับหรือ เพิ่งโดนมาปลายเดือนกุมภาต่อเข้าต้นเดือนมีนาคมนี้ก็ตามนะครับ ตกงานเนี่ยก็ท่านสบายใจได้เลยนะครับท่านส่งเรซูเม่ไปเลยนะครับท่านจะได้งานที่ดีกว่าเดิมนะครับ นะครับแล้วการงานของท่านจะโอเคมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับเจ้าของกิจการเองนะครับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับในช่วงมีนาคมเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับสักปลายปลายเดือนหรือครึ่งเดือนหลังไปนะครับที่ทิศทางกิจการของท่านจะกลับมารันได้ดีขึ้นนะครับ รูปแบบความหวือหวาต่างๆท่านมองย้อนกลับไปถ้าผ่านสักวันที่ยี่สิบมีนาไปแล้วครับท่านมองย้อนกลับมาเนี่ยเอ้ยตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนากลางเดือนมีนาเนี่ย ท่านมองย้อนกลับไปท่านจะเห็นว่าทิศทางของท่านน่ะกิจการท่านค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆเป็นสเต็ปเลยนะครับอืม เห็นไหมครับเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสิ่งดีๆจะเริ่มเข้าหากับคนพฤษภแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานด้วยนะครับเพียงแต่ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นได้อาจารย์ยกไว้อยู่สองอย่างนะครับหนึ่งถ้าราหูใครไม่ได้จรเป็นกาลีแล้วจะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกคือดีแน่ๆครับนะฮะ สองก็คือถ้าหากใครที่พฤหัสไม่ได้จรเป็นกาลีนะครับ อันนั้นเรื่องงานของท่านก็จะดีถ้าพฤหัสจรเป็นกาลีปุ๊บงานของท่านก็อาจจะทำแล้ว แบบเสียไม่ได้ครับทำแบบยังอึดอัดนะครับมีรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่โอเคอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่เบาๆนะครับไอ้ที่จะแรงๆหน่อยเนี่ยมันก็คือราหูเป็นกาลีจรอันนั้นจะไม่ดีนะครับ แล้วท่านจะต้องควบคุมอารมณ์จิตใจมากๆเลยนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ย ความหวือหวาแรงกระแทกอะไรที่จะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างอย่างท่านแบบตั้งตัวไม่ทันเนี่ยไล่มาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภานะครับต่อเข้า ถึงกลางเดือนมีนาเลยมันจะเกิดในช่วงนี้นะครับนะฮะแล้วแต่ดาวตั้งรับใครด้วยว่าองศาอยู่ตรงไหนจะเกิดในช่วงนี้นี่เองครับให้ท่านยิ้มรับไว้ทุกอย่างเลยนะครับเรื่องงานเนี่ยทิศทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณพฤษภดีขึ้นแน่นอนที่สุดครับ ต่อมาครับเรื่องการเงินการทองกันบ้างบอกแบบนี้เลยครับเดือนนี้คนพฤษภเนี่ยไม่กัดก้อนเกลือกินแน่นอนครับ นะฮะการเงินการทองถือว่าขยับดีขึ้นอย่างมากๆทีเดียวนะครับมันอาจจะไม่ใช่จุดที่ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนักแต่ถือว่าการเงินของท่านเนี่ยท่านจะมีรายได้เข้ามามีเงินให้ใช้นะครับพูดกันง่ายๆอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะขยับดีขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ย อาจจะเริ่มวางแผนในเดือนมีนาคมนี้นี่เองครับเช่นคิดจะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็น เป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักเช่นบางคนตกงาน ออกจากงานนะครับในช่วงมีนาคมนี้แล้วนะครับออกมาเพื่อจะทำกิจการอะไรของตัวเองก็สามารถทำได้เลยนะครับทิศทางเรื่องงานจากนี้ไปของคนพฤษภเนี่ยอาจารย์บอกว่าตั้งแต่เมษายนไปเนี่ยต่อยาวๆไปเลยนะครับหนึ่งปีเนี่ยดีมากๆเลยครับความสำเร็จความเจริญเรื่องงานมาทีเดียวเลยครับมาเต็มทีเดียวเลยนะครับนะฮะ เห็นไหมครับภาพรวมมันค่อยขยับขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเป็น step แล้วนะครับจุดเริ่มต้นก็คือมีนาคมนี้เองนะครับที่จะเป็นเหตุทำให้เกิดสิ่งดีๆโดยเฉพาะเรื่องงานในช่วงเมษายนนะครับการเงินการทองด้วยนะครับไม่ใช่แค่แค่ว่าการงานแต่ว่ามันเด่นจริงๆอ่ะมันทิศทางไปในเรื่องงานนะครับเรื่องเงินเนี่ยท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ลำบากลำบนก็ขอแค่ว่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะมันมีจุดอยู่นิดนึงนะครับแหมต้องเติม S เข้าไปเลยนะครับ ก็คือ ราหูทับลักษณ์เนี่ยมันเล็งเข้าไปใส่ภพปัตตนิด้วยนะครับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยอังคารราหูเจอกันเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความรักด้วยนะครับ เอ่อการเงินการทองของท่านเนี่ย ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วไปคบทรงคบซ้อนเนี่ย ท่านจะเจอคนถูกใจ เข้ามาหาประชิดตัวแล้วได้เสียกันเร็วครับมันทำให้เกิดภาระผูกพันให้ท่านระมัดระวังตัวดีนะครับชีวิตคนพฤษภเนี่ยความเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินมีปัญหามาปีกว่าๆแล้วนะครับอย่าย้อนกลับไปจุดเดิมนะครับแผลหายแล้วอย่าลืมเจ็บครับเริ่มได้งานงานที่ดีนะครับการเงินการทองเริ่มขยับดีขึ้นแบ่งเก็บสตุ้งสตางค์อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ ต่อมาครับ ต่อเนื่องกันจากเมื่อกี้นะครับเรื่องความรักนะครับยังไงก็ตามราหูทับลัคนะครับ เล็งเข้าใส่ภพปัตตนิแล้วอังคารจากวินาศนะจากภพคู่ครองด้วยนะครับเป็นราชาโชคเข้ามาปะกันอย่างเงี้ยคนโสดครับท่านพบรักถูกใจทันทีเลยครับนะฮะพฤหัสกำลังจะถีดด้วยใครเสิร์ฟใครโสดอยู่นะครับตอนนี้นะครับเกณฑ์เจอคู่แล้วดีไม่ดีนะครับ เจอกันปุ๊บเนี่ยตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันเลยตกลงเป็นแฟนกันเลยถามว่าได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีดาวเสาร์ตั้งรับนะครับเช่น อยู่อยู่ทับลัคนากุมลัคนาท่านเนี่ยครับพอราหูอังคารเข้ามาเนี่ยเลิกคนเก่าเจอคนใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับมารุมมาตุ้มแต่มันเป็นเกณฑ์พบรักของคนพฤษภนะครับโดยเฉพาะคนที่อาจจะเลิกกับใครมาก่อนแล้วนะครับแล้วมาได้เจอคนใหม่ย้ำนะครับ search Google ผูกดวงเราเข้าไปดูนะครับขออย่าอย่างเดียวเลยนะครับราหูอย่าจรเป็นกาลกินีนะครับไม่งั้นคู่ที่ท่านได้มาทำให้ท่านเดือดร้อนทีเดียวเลยนะครับอืม ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วครับ อยากแก้ดวงปรับแก้ดวงนะครับเอาใจไปโฟกัสเรื่องการทำงานนะครับไปหาความสำเร็จต่อยอดความสำเร็จนะครับจูงมือคนรักไปก็ได้ครับนะฮะเอ้ยที่รักเราหาอะไรทำกันดีไหมนะอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นรายได้เสริมเข้ามาถ้าเป็นแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วมันจะตรงตามชะตาทำให้ถูกจังหวะนะครับจังหวะควรพักผ่อนจังหวะควรเที่ยวจังหวะควรมุมานะเรื่องงานเนี่ยนะครับคนโสดเนี่ย อาจารย์ไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงยกเว้นอย่างเดียวอย่างที่บอกครับราหูอย่าเป็นกาลีก็แล้วกันนะครับท่านมีเกณฑ์เจอคนถูกใจพบรักอะไรก็ว่าไปนะครับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยไปทำอย่างที่อาจารย์บอกนะครับหาจังหวะแต่งเติมความหวานหรือถ้าจะให้ดีนะครับชวนกันทำกิจการอะไรเล็กๆน้อยๆก็ดีครับนะฮะแต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยอย่ารีบไปคบซ้อนทีเดียวนะครับชีวิตท่านจะมีปัญหานะครับจะมีปัญหาแทนที่ ดวงชะตาท่านเปิดแทนที่มันจะดีแล้วแต่พื้นดวงนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอท่านไปทำอะไรผิดๆเนี่ย มันจะทอนคุณวาสนาลงไปเลยนะครับทำให้ดีก็ดีไม่เต็มที่นะฮะส่วนเรื่องอีกนิดนึงครับส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่ดีทีเดียวเลยนะครับ เดินดีแล้วก็ดาวศุกร์เองเข้าลาภะอาทิตย์อะไรก็ตามนะครับท่านถือว่ามีเกณฑ์มีโชคมีลาภทางการเสี่ยงได้เลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรแต่โชคทางการเสี่ยงมันเป็นแบบนี้นะครับเช่น ถ้าใครดาวตั้งรับดีเนี่ยนะครับโชคมันก็จะเด่นอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นซื้อยังไงหยิบอะไรมาก็ถูกครับต่อให้เล็งเลขท้ายสองตัวไว้มันก็ไปออกเลขหน้าท่านก็ถูกอยู่ดีแต่ทั่วไปเนี่ยอาจารย์ให้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนพฤษภเนี่ยมีโอกาสถูกหวยนะครับก็เหมือนประตูสิบบานมีโชคอยู่ในนั้นสัก สี่ห้า บานละครับนะฮะเรียกว่าเป็นเดือนที่คนพฤษภเนี่ยจะขยับก้าวเข้าไปหาความสำเร็จนะครับทิศทางมาอย่างท่านคาดไม่ถึงทีเดียวสิ่งที่จะต้องระวังนะครับอังคารเจอราหูเนี่ยยังต้องระวัดระวังเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับ อย่างที่บอกครับอยู่ที่ดาวตั้งรับจริงนะครับทำอะไรก็ระมัดระวังสักนิดนึงครับอย่าใจร้อนอย่าหุนหันพลันแล่นแล้วเดือนมีนาคมจะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เริ่มต้น เข้าไปสู่สิ่งดีๆกับคนพฤษภนะครับเอาละครับถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์ยินดีกับคนพฤษภด้วยนะครับบายบาย